สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ หลังจากที่คุณ DaFuqBoom เขาได้อัพคลิปรวม All Episode ซีซั่นที่ 23 นะครับ ที่มีตอนแยกอยู่ทั้งหมด 3 ตอนเนี่ย คือตอนที่ 69 70 แล้วก็ 71 นะครับ ถ้าใครพลาดตอนไหนไปสักตอนหรือว่า part ไหนไปสัก part หนึ่งนะครับ จะไม่รู้เรื่องอย่างแน่นอนนะฮะ เพราะว่าความลับและความซับซ้อนต่างๆเนี่ยมันเริ่มลึกลับมาตั้งแต่ซีซั่นก่อนหน้านั้นแล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ครับเราจะไปวิเคราะห์ความลับในฉากต่างๆ ที่ถูกซ่อนเอาไว้ หลังจากฉากสุดท้ายของแต่ละตอนของแต่ละ part กันนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะฮะและความลับก่อนหน้านั้นในซีซั่นที่ 22 เนี่ยเราจะไม่พูดถึงนะครับเพราะว่าเรื่องราวต่างๆในซีซั่นก่อนหน้านั้นเนี่ยมันได้เริ่มต้นขึ้นไปแล้วนั่นเองครับเดี๋ยวเราไปดูฉากลับในซีซั่นที่ 23 ในตอนแรกคือตอนที่ 69 part ที่ 1 กันเลยแล้วกันครับ ในฉากตอนสุดท้ายนั้นนะฮะ เราจะได้เห็น Dark Speakerman เขาได้ดึงคีย์การ์ดจาก Blue Suit Cameraman คนนี้มานะครับ เพื่อปิดประตูหนีไอ้คนหัวส้วมตัวนี้ไปนะครับ เพื่อปกป้องเพื่อนสมาชิกของเขาที่เหลืออยู่ทั้งหมด 5 คนสุดท้ายนั่นเองครับ และฉากนั้นนะฮะก็ถูกตัดจบไปนะครับ ในขณะที่พวกเขานั้นกำลังเดินตรงไปที่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้ล่วงหน้ามาก่อนใช่ไหมฮะใช่แล้วครับ ในฉากลับตอนนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นพวกเขานั้นเดินเหมือนจะตรงไปนะครับ แต่ความจริงแล้วนะครับ พวกเขาได้เดินเลี้ยวไปทางห้องด้านขวามือนะฮะ ซึ่งผู้นำทีมนั่นก็คือ Blue Suit Cameraman คนนี้นั่นเองนะฮะ และพี่คีโตะพีวีของเราก็ได้ชี้นิ้วไปข้างหน้านะครับว่าเฮ้ยทำไมเอ็งไม่ไปทางนั้นน่ะ ฉันไม่เข้าใจเลย เพราะว่าฉันได้ยินเสียงไอ้พวกนั้นอยู่ตรงนู้นนะ จากนั้น Blue Suit Cameraman คนนี้ก็ได้หยิบแท็บเล็ตอันนี้ขึ้นมาให้ดูครับใช่แล้วครับ ภาพที่เราจะได้เห็นนั้น ถ้าเกิดว่าเราเดินไปทางนั้นเนี่ย เราก็จะได้เจอกับไอ้แก๊งจีเหลี่ยมกับพรรคพวกอย่างแน่นอนนะฮะ และภาพเหตุการณ์ในห้องที่ไอ้จีเหลี่ยมกับชาวแก๊งอยู่นั้นเนี่ย ก็ได้ข้อมูลมาจากทาง Secret Agent ของเรานั่นเองครับว่าจะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ ที่จะแทรกแซงข้อมูลวงในได้ขนาดนี้ครับ และ Blue Suit Cameraman คนนี้เนี่ย ก็ดูเหมือนจะเป็นลูกเลี้ยงของ Secret Agent นะฮะ ที่พยายามเหมือนจะช่วยแต่ก็มีความลับอยู่นั่นเองครับ จากนั้นไอ้พวก Skibidi Toilet ก็ได้ยกขบวนกันมานะครับ แล้วฉากนี้ก็ถูกตัดจบไป ก่อนที่จะไปโผล่อีกทีในตอนที่ 69 part ที่ 2 นะครับ ที่หน้าจอของพี่ลาร์ทีวีแมนของเรานั่นเอง และฉากต่อไปนะครับในตอนที่ 69 part ที่ 2 ก็มีฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาอีกเหมือนกันครับ หลังจากที่ titan Cameraman ต่อสู้เสร็จ titan Speakerman ของเราก็ถูกอัปเกรดใหม่อีกครั้งนะฮะ พร้อมกับ titan Cameraman หลังจากนั้น titan Cameraman ก็ได้รับพลังจาก titan Tvman และหลังจากที่เขาได้พลังเสร็จแล้วเนี่ยใน EP แยกนั้นเนี่ยเราจะได้เห็นเขาทั้งสองคนนั้นได้ชี้นิ้วไปทาง titan Speakerman นะครับ ฉากนี้ก็ดูเหมือน titan Speakerman นั้นสิ้นหวังอยู่เหมือนกันนะครับที่ไม่ได้พลังวิเศษจาก titan Tvman มันก็ดูลำเอียงเห็นๆนะว่าไหมทุกคน ทีนี้เราไปดูในเวอร์ชั่นรวมซีซั่นกันบ้างครับ ฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามานั่นก็คือฉากที่ titan Tvman กับ titan Cameraman นั้นจับมือกันอย่างแนบแน่นครับหลังจากที่ได้พลังจาก titan Tvman แล้วนะฮะและภาพนี้ก็ทำให้ผมนึกถึงอดีตของ2คนนี้ครับที่ได้ร่วมรบร่วมต่อสู้กันมานะครับจริงๆแล้วฉากเนี้ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ดูแล้วน่าสนใจมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็แอบสงสาร titan Speakerman อยู่นิดๆนะฮะหลังจากนั้นครับฉากสุดท้ายใน EP ที่ 69 part ที่ 2 เนี่ยเพื่อนๆก็จะได้เห็น cameraman คนนี้ถือกระเป๋าที่มี jetpack พร้อมหูฟัง แล้วก็มีหน้ากากเลนกันแสงมาให้ POV ของเรา และฉากนี้ก็คือฉากที่ถูกเพิ่มเข้ามาใหม่ครับ ในตอนที่ 69 part ที่ 2 ช่วงท้าย EP นะครับ ที่เราจะได้เห็นพวกฝ่าย Alliance กำลังเดินตรงเข้าไปที่หน้าประตูของไอ้คนหัวส้วมนั่นเองนะฮะ ต้องบอกเลยครับว่าฐานของไอ้พวก Skibidi Toilet นั้นมีความซับซ้อนอย่างมาก และประตูในแต่ละบานนั้นนะครับจะต้องใช้คีย์การ์ดในการเปิดประตูเหมือน Blue Suit Cameraman คนนี้เท่านั้นครับ เพราะว่าประตูนั้นมันแน่นหนาจริงๆ ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกันนะว่าพวก Alliance เนี่ยเข้าไปได้ยังไงกัน เพราะว่าไม่มีคีย์การ์ดอะไรเลยนะครับ และจุดสังเกตในตอนท้ายนี้แหละครับ จะไขข้อสงสัยให้กับเราหลาย ๆ อย่างเลยนะครับ ที่เราจะได้เห็นฝ่ายพันธมิตรของเราเนี่ย เราจะได้เห็น Engineer Cameraman คนหนึ่งครับกำลังพยายามที่จะเจาะประตูหรือไม่ก็แฮกประตูของฐานคนหัวส้วมอยู่นั่นเองครับ และหลังจากที่ประตูเปิดได้นะฮะ ฝ่ายเรานั้นก็ได้โถมกระสุนใส่เข้าไปที่ประตูทันทีนะครับ แล้วฉากนั้นก็ถูกตัดจบไป แสดงว่าลาสทีวีกับชาวแก๊งสามสาวของเราเนี่ยที่เข้าไปได้นั้นน่าจะเป็นฝีมือของ Engineer Cameraman นั่นเองครับ ถึงว่าแล้ว EP ที่ 69 part ที่ 1 นั้นเราได้ยินเสียงคนกำลังทุบประตูอยู่ หรือไม่ก็ต่อสู้อะไรกันอยู่สักอย่างนี่นะฮะ และฉากลับต่อมานั้นนะครับเราจะได้เห็น Astro Toilet ที่เปิดตัวเข้ามาก่อน EP ที่ 70 ของเรานะครับและในขณะที่มันกำลังบินเข้ามานะครับไอ้ Astro Toilet ตัวนั้นมันก็ได้เรียกใช้อะไรบางอย่างนะครับที่ดูเหมือนแท็บเล็ตที่มีหน้าจอสีแดงนะครับก็มีการพูดคุยสื่อสารอะไรกันบางอย่างนะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจภาษาของไอ้คนพวกนี้นะแต่ดูเหมือนว่ามันกำลังจะรายงานอะไรสักอย่างให้กับใครบางคนนะครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้ในตอนนี้นะและในขณะนั้นนะครับ POV ของเราก็ได้เห็น cameraman อีกคนนึงนะครับที่กำลังแอบซุ่มดูอยู่นะฮะแต่ดูเหมือนว่า POV ของเราในตอนนั้นเนี่ยจะยืนเด่นไปสักนิดนึงนะครับจนถูกหางตาของ Astro Toilet ตัวนี้เนี่ยชำเลืองตาใส่นิดๆนะครับก่อนที่มันจะเก็บแท็บเล็ตไปแล้วก็ได้หันไปเจอกับ Astro Toilet อีกตัวหนึ่งที่บินเข้ามานะครับจากนั้นมันทั้งสองคนนั้นก็คุยอะไรกันไม่รู้เรื่องครับก่อนที่ไอ้เจ้า Astro Toilet ตัวนี้ก็ได้รีบบินพุ่งหนีออกไปอย่างไวนะครับซึ่งตากล้องของเรานั้นตอนนี้ก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอ้เจ้า Astro Toilet ตัวเนี้ยมันรู้แล้วนะครับว่ามีคนแอบดูมันอยู่นั่นเองนะครับแล้วฉากต่อไปนะครับเราก็จะได้เห็น Astro Toilet ตัวนี้ก็ได้มาโผล่ทางข้างหลังของ POV กับ Cameraman คนนี้ครับก่อนที่พวกเขาทั้งสองนั้นจะถูก Astro Toilet ตัวนี้ยิงลำแสงเลเซอร์ใส่จนเสียชีวิตไปนั่นเองครับข้อสันนิษฐานหรือการกล่าวของผมนะผมคิดว่าบุคคลที่ Astro Toilet คุยนั้นไม่น่าจะใช่ Secret Agent ของเรานะครับ เพราะว่าถ้าเป็น Secret Agent ของเรานั้นเนี่ยหน้าจอของไอ้ Astro Toilet ตัวนั้นเนี่ยจะต้องออกเป็นสีเขียวๆนะครับ แสดงว่าต้องมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังอีกฝ่ายหนึ่งของพวก Astro Toilet อย่างแน่นอนครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็น G-Man อันนี้ผมก็คาดเดาไปเรื่อยนะ อยากรู้ให้แน่ชัดก็ต้องรอดูกันตอนต่อไปนะครับ ทฤษฎีที่ชวนน่าคิดของผมนะครับ ผมคิดว่า Secret Agent นั้นได้ให้พวกเราทำการชะล้างเรื่องราวต่างๆ ที่มันเกิดขึ้นมาตั้งแต่ตอนต้นของสงครามนี้แล้วนะฮะเขาไม่สามารถที่จะพึ่งใครได้นะครับนอกจากพวกเรา แต่ว่าพวกเขาก็มีความลับที่ซ่อนอยู่ไว้เหมือนกันนะ ผมเดาว่าน่าจะต้องมีอะไรผิดพลาดไปแน่ๆครับ ซึ่งถ้าเราเอาเหตุผลจาก Secret Agent ใน EP ที่ 70 part ที่ 3 มาเนี่ยที่เขาได้พูดไว้ว่า นายทำได้ดีมาก นั่นหมายถึงพี่คิริโตะของเราครับที่เป็น POV อยู่ตอนนั้น และการต่อสู้ครั้งถัดไปนั้น มันจะไม่มีนายแล้ว ถึงแม้ว่าการต่อสู้ครั้งต่อไปจะเป็นศึกที่ยิ่งใหญ่ และซึ่งตอนนี้นะฮะก็ดูเหมือนว่า Cameraman Puncher หรือพี่คิริโตะของเรานั้น มีความลับสำคัญหรือมีหลักฐานอะไรเด็ดๆอยู่แน่ๆครับ ทาง Secret Agent ของเรานั้นก็ได้สั่งปิดสวิตช์ซะเลย และฉากลับหลังจากนี้ครับเรื่องราวทั้งหมดนั้นเนี่ยฝ่าย cameraman ที่นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลของฐานทัพ พวกเขาก็ได้เห็นเรื่องราวต่างๆ ทั้งหมดแบบ real time กันเลยครับ และภาพที่ถูกเพิ่มเข้ามาในโรงพยาบาลนั้น ก็มีแต่หน่วยกล้าตายทั้งนั้นทั้งนั้นเลยนะครับที่ได้ถูกรักษาตัวให้ฟื้นคืนชีพกลับมานะครับซึ่งบางตัวนั้นก็บอกไม่ได้นะฮะว่าโดนมาจาก EP ไหนบ้าง แต่ก็มีบาง EP นะครับที่ผมคุ้นๆสุดๆก็น่าจะเป็นอีกคนนี้นะเหมือนเขาจะโดนมาใน EP ที่ 64 ที่เหลือนั้นผมไม่แน่ใจแล้วแต่จุดที่น่าสนใจในห้องนี้นะครับเราจะได้เห็น cameraman ใส่ชุดสูทสีดำคนนี้ที่มาพร้อมกับหมวก ไม่แน่นะเขาอาจจะเป็นหัวหน้าทีมชุดที่คอยดูแลรักษาฝ่าย cameraman ก็เป็นได้นะ หลังจากที่คิริโตะของเราได้สิ้นใจลงไปนะครับ พวกเขาทั้งหมดในห้องนั้นก็ได้ยกนิ้วกดไลค์ให้กับเขาไปนั่นเองครับ และฉากลับต่อมาครับย้อนกลับไปใน EP ที่ 70 part ที่ 2 ครับ เพื่อนๆจะเห็นว่า Blue Suit Cameraman คนนี้ได้ถูก Skibidi Toilet ตัวนี้จัดการไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซึ่งถ้าดูใน EP นั้นเนี่ยทุกคนก็น่าจะคิดว่าเขานั้นตุยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมแต่ในตอนท้าย EP ที่ 70 part ที่ 3 นั้นเนี่ยทำไม POV พี่คีโตะของเราถึงได้เห็นร่างของ Blue Suit Cameraman คนนี้มายืนดูเขาล่ะครับ และเขาก็ได้เดินหนีออกไปนะครับ แล้วก็ได้เห็นร่างวิญญาณของสองพี่น้องชุดสีเขียว ที่เขาได้ตายมาก่อนหน้านั้น มาปรากฏให้เขาได้เห็นอีกด้วยนะครับ ซึ่งใครจะไปคิดครับว่า Blue Suit Cameraman คนนี้ไม่ได้ตายไปจริง ๆ แต่เพียงแค่เขานั้นได้ล่องหนขึ้นมาแอบดูเพื่อนๆของพวกเขาที่กำลังบาดเจ็บอยู่นั่นเองครับ ทีนี้เรามาดูเหตุผลที่พี่คีโตะของเราไม่ได้ไปต่อกันบ้างครับ ภาพก่อนหน้านั้นเนี่ย POV คีโตะของเรารู้หมดทุกอย่างครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับในตอนนั้น และบางอย่างนั้นภาพเหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ถูกบันทึกไว้นะครับ เพราะว่าหน้าจอของพี่ POV คีโตะตอนนั้นเนี่ยถูกแทรกแซงจาก Secret Agent อยู่ตลอดนั่นเอง บอกเลยว่าถ้าไม่มีตัวหนังสือขึ้นว่าหน้าจอ Error อะไรสักอย่างนี้แล้วก็ความลับทั้งหมดที่ Secret Agent ปิดบังมาโดยตลอดนะครับจะต้องถูกเปิดเผยอย่างแน่นอนนะครับและตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ใช้ให้ Blue Suit Cameraman คนนี้เป็นเครื่องมือในการโน้มน้าวฝ่าย Alliance หรือว่าฝ่ายพันธมิตรของเราเนี่ยให้เดินตามแผนของเขานะครับที่ได้วางเอาไว้ทั้งหมดนั่นเอง แล้วคนที่รู้ทุกอย่างรู้มากอย่าง POV คีโตะนั้นเนี่ยจะต้องถูกกำจัดออกอย่างแน่นอนครับถึงแม้ว่าภาพเหล่านั้นจะไม่ได้ถูกบันทึกไว้ แต่ส่วนตัวของ POV คีโตะเนี่ยรู้ตัวเองดีครับว่าเหตุการณ์ในแต่ละเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับด้วยความอยากรู้แล้วก็อยากเห็นของเขาเนี่ยจนทำให้ Secret Agent นั้นต้องปิดบังเอาไว้นะครับและเหตุการณ์ทุกๆอย่างที่ผ่านมาคิริโตะของเรารู้หมดทุกอย่างครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขาบ้างนะครับและที่สำคัญเลยเขาได้เห็นว่า Secret Agent นั้นกำลังพูดคุยกับ Scientist Skibidi Toilet ใน EP ที่ 70 part ที่ 3 ของเราครับและนี่แหละครับคือความลับสุดท้ายที่ไม่สามารถที่จะปล่อยให้ คิริโตะของเราได้มีชีวิตอยู่ต่อได้ครับ หลังจากนั้นนะครับฉากที่ถูกเพิ่มหลังจากนี้นะครับ Blue Suit Cameraman คนนี้ก็ได้เดินล่องหนกลับไปที่ห้องของตัวเอง ที่ได้นอนล่วงอยู่ก่อนหน้านั้นนะฮะแล้วก็ได้นอนตีเนียนๆทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะครับ ถ้าถามว่าทำไมเขาถึงล่องหนกลับไปที่เดิมนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า เพราะว่าในฉากในตอนนั้นเนี่ยข้อมูลทุกอย่างนั้นถูกบันทึกถ่ายทอดเป็นแบบ real time ให้กับฝ่ายคาเมล่าได้เห็นหมดแล้วนะครับ แล้วไม่ได้ขึ้นหน้าจอ Transmission Error อะไรด้วยนะฮะ ที่สำคัญเลยนะครับ เขาได้เห็นหมดทุกอย่างครับว่า Blue Suit Cameraman คนนี้เขาได้นอนล่วงหมดสติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเขาไปโผล่อีกสถานที่หนึ่งหรือให้คนอื่นได้เห็นเนี่ย ความลับทั้งหมดนั้นจะต้องถูกเปิดเผยก็เป็นไปได้นะครับ ต่อมาครับในฉากลับสุดท้ายในตอนท้าย EP ที่ 71 นะครับ เราจะได้เห็นไททันทั้ง 3 คนของเราพยายามจะเข้ามาช่วยเหลือฝ่ายพันธมิตรของเรานะครับ แต่ไม่ทันซะแล้วไอ้พวกจีเหลี่ยมกับ Astro Toilet นั้นก็ได้ขนย้ายของหนีออกไปแล้วนะครับ และพวกเขานั้นก็ได้พากันบินตามไปกันต่อครับ และนี่ก็คือฉากลับทั้งหมดนะครับที่ถูกซ่อนไว้ก็มีทั้งหมดเท่านี้ และเรื่องราวต่างๆนั้นนะฮะมีความซับซ้อนซ่อนเร้นมากมายครับ ข้อสรุปทั้งหมดที่เราจะได้เนี่ยหลังจากนี้นะครับก็ขึ้นอยู่กับตัวละครของ Secret Agent ของเราแล้วนะครับที่จะใช้ Blue Suit Cameraman คนนี้เดินตามแผนต่อไปยังไงนะครับโดยที่ไม่ให้คนอื่นได้รู้เรื่องนั่นเอง ก็เป็นที่เรียบร้อยครับกับเรื่องราวความลับต่างๆ ใน All Episode รวมซีซั่นที่ 23 นะครับหนทางยังอีกยาวไกล ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ บ๊ายบายจ้า